พอแล้วมั้ง
เบ็ดหลายอันเลยอ่ะ
หกสิบห้า ปรากฏ ปลาช่อนกินหมดอ่ะปรากฏปลาช่อนปลาหมอ พอมั้งให้ให้ชื่อมันทอดได้
อืมจะได้นั่น
อืม ใช้นี่ก่อน ไปสับใส่รอบก็ได้
แกนเบียร์อร่อย
อืม
ใบกระท่อมไม่เหมาะหรอกไม่ไม่เข้าหรอก
ไม่เข้ากัน ไอ้นี่แบบมืด มันจะจะโผล่มาเนี่ย
นนมันไหนไม่รู้เพื่อนผมมามานี่ มาคนนะ ไออยู่นี่แหละเขายังไม่ได้ปิดงานเลย
ลงแล้วเดี๋ยวมืดก่อน รีบปัก
จะไปถึงนู่นเหรอ
เอาไปไปไปนู่นมันนี่ไปไปที่เก่าเราไปไปด้วยเปล่า
เน่เน่เน่ไปแล้วไปแล้ว ไม่ไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมืดซะก่อน มันเดินปักไม่ได้ต้องลงน้ำปักเลย
เดินไม่ได้อะ
เออมันเดินไม่ได้ เช้าก็ต้องกู้เดินลงน้ำไปกู้อีกที ดู ไม่ยอมหลบคนเลย
โดนยัง
โดนดิ
แค่แค่แค่นี้แล้วไปแล้วไปแล้ว
อะไรอ่ะหมูเหรอ
หัวใจไก่
หัวใจกาย
อ๋อมาเอามาทอดนะ
ไม่ไม่ไม่เลยเอาเลย เอาเลยดีๆเนี่ย ไปซื้อมาลุงลุงสั่งมา
เงาเนื้อมันนั่น ไปแล้ว
เออเอาไปใส่ตู้เย็นหน่อยทอดได้นั่นน่ะเดี๋ยวมัน
อ๋อโอเค
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวปักไป นู่นเลยเหรอ
อืมอืมอืม ไปไปมา
เกณฑ์เหรอ
อืมอืม อืม
แค่แค่รอดูก่อน